ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ รวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับนัดฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Interstellar Group ถอนเงินไว ได้เงินทันทีเพียง 2 นาที ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาในเรื่องของการรอคอยเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง Interstellar Group นี่ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ฟรี swap ด้วยนะครับนักลงทุนใครสนใจ Line ID อยู่ที่ด้านล่างแล้ว แอดไปติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โบรกโดยตรงได้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์เลยนะครับนักลงทุนครับปรับตัวปิดบวกไป 1.47% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.38% และ NASDAQ นั้นปรับตัวไปลบ 0.23% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับปิดพุ่งขึ้นกว่า 500 จุด ในวันพฤหัสบดีหลังจากสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อชะลอตัวลง ซึ่งทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะยุติวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับ ภาวะการซื้อขายในตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับเป็นไปอย่างคึกคักเลยในคืนที่ผ่านมาหลังจากกระทรวงพาณิชย์สหรัฐ เปิดเผยว่าดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือว่า PCE ทั่วไป รวมหมวดหมู่อาหารและก็พลังงานนั้นเพิ่มขึ้น 3% ในเดือนตุลาคมนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ชะลอตัวลงจากเดือนกันยายนที่ปรับตัวขึ้น 3.4% ส่วนดัชนี PCE พื้นฐานซึ่งไม่นับรวมหมวดหมู่อาหารและพลังงานนั้นเพราะว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น 3.5% ในเดือนตุลาคม ชะลอตัวลงจากเดือนกันยายนที่ปรับตัวขึ้น 3.7% ครับ ทั้งนี้ดัชนี PCE นั้นเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญ เนื่องจากสามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของผู้บริโภค และก็เขาเรียกว่ามันครอบคลุมราคาสินค้าและบริการในวงกว้างมากกว่าดัชนี CPI นะครับ นี่เป็นสิ่งที่สำนักข่าวรายงานเข้ามาครับทุกท่าน มีนักลงทุนนะครับคุณอานักกำลังบอกว่าเสียงไมค์เบานะพี่ๆครับตอนนี้เสียงไมค์เบาหรือเปล่ายังไงบอกผมหน่อยนะ ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันครับคุณผู้ชมครับ สัญญาน้ำมันดิบ West Texas WTI ตลาดนิวยอร์กนะครับในคืนที่ผ่านมาก็ปิดตัวเข้าสู่แดนลบร่วงไปฮะประมาณ 1.9 เหรียญหลัง OPEC Plus ลดผลิตน้อยกว่าคาดการณ์ครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI นะครับก็ปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปหลังจากที่กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันนะครับซาอุดิอาระเบียรัสเซียและก็สมาชิกรายอื่นๆของ OPEC Plus ซึ่งครองนะครับการผลิตน้ำมันในสัดส่วนกว่า 40% ของการผลิตน้ำมันทั่วโลก ได้ตกลงที่จะปรับลดการผลิตน้ำมันโดยสมัครใจในปริมาณ 2 ล้านบาร์เรลต่อวันในไตรมาสที่ 1 ประจำปี 2567 ครับ แต่ในการปรับลดกำลังการผลิตครั้งนี้มีอย่างน้อย 1.3 ล้านบาร์เรลต่อวันที่เป็นการปรับลดกำลังการผลิตโดยสมัครใจ ซึ่งซาอุดิอาระเบียและก็รัสเซียนั้นได้ดำเนินการไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยผลการประชุมเนี่ยแตกต่างไปที่เจ้าหน้าที่ของ OPEC Plus ได้ออกมาส่งสัญญาณก่อนหน้านี้ว่าอาจจะปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันเพิ่มอีก 2 ล้านบาร์เรลต่อวันครับทุกท่าน นั่นก็เลยตีความหมายได้ว่ามันลดน้อยลงกว่าเดิมนั่นเอง ตัวนี้ถือว่าไม่ใช่เป็นผลดีของราคาน้ำมันดิบนะครับ ก็ถือว่าผิดจากที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้เลยนะครับแม่แย่จริงๆเลยครับคุณผู้ชมแล้วทองคำเป็นยังไงครับสุดท้ายราคาทองคำคืนที่ผ่านมานะครับก็ปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปเล็กน้อยเหตุดอลลาร์แข็งค่าสกัดแรงซื้อครับแต่พอตลาดนะครับปิดรอบทองคำไปเนี่ยเขาก็เริ่มมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาในช่วงเช้านี้เคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 2,040 ต้นๆครับนักลงทุนขอบคุณครับ